กับละครน้อง Nadech Yaya เป็นไงบ้างครับพี่แอนตอนนี้
ถ่ายทำอยู่ยังไม่เสร็จเลยอีกเยอะเลยค่ะอีกเยอะมาก
อืม อืม
ยังไม่ถึง50แล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือ50เราก็ไม่รู้ไม่ได้นับแล้วอะค่ะถ่ายกันไปเรื่อยๆค่ะวันนี้ก็มีถ่าย
อืม ดู ดูแลซุปตาสองคนเหนื่อยไหมฮะ
เป็นเด็กที่น่ารักมากดูแลง่ายมากกินง่ายอยู่ง่ายมากแล้วก็อึดถึกทนมาก
ค่ะ
ซึ่งยอมรับเลยว่า ยอมรับหัวใจเขาอะคือเขาทำงานกันเยอะเขาควรจะแสดงความรู้สึกหงุดหงิดหรือเหนื่อยล้าเวลาที่เราแบบขอให้เขาทำนั่นทำนี่แต่คือไม่มีเลยสักแอะหนึ่งเขา
อืม
professional มากค่ะ
ค่ะก่อนหน้านี้เหมือนพี่เอพูดว่าน้องสองคนเป็นพี่น้องกันแต่ Yaya เคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าอนุญาตให้เรียก
ค่ะ
Nadech ว่าแฟนได้เงี้ยสุดท้ายสองคนนั้นเป็นยังไงในกองครับพี่แอน
อ๋อไม่เป็นไรค่ะก็เป็น partner ที่ทำงานด้วยกันอย่างคล่องและรู้จักกันและกันดีหมายความว่าคือมันเหมือนคุ้นมือกันนะคะเคยเล่นกันมาหลายเรื่องก็จะรู้จังหวะกันเป็นเพื่อนที่ช่วยเหลือกันได้ดีอะไรเงี้ยคือในทางการแสดงเวลาเราเล่นคู่กับใครเราจะเหมือนแบบเป็น
อืม
good partner ค่ะมันเหมือนแบบเอ้ยมันลงตัวอะไรเงี้ยเขาสองคนก็เป็นแบบนั้น
อืม เขาดูเหมือนแฟนกันไหมครับพี่แอนคะ
ไม่มีค่ะแอนก็ดูปกติมากก็ใช้ชีวิตปกติมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืม อืม
อย่างว่าวันวาเลนไทน์เขามีแบบหยอดๆกันไหมคะแบบว่าให้ของขวัญอะไรกัน
อืม
ไม่มีค่ะเขายิงปืนใส่กันอย่างเดียวเลยเมื่อวานมีฉากบูแอนก็ไม่เห็นอะไรนะคะก็ปกติมากเลยอะค่ะค่ะ
อืม
กับบางกระแสนะครับที่แบบว่าพี่แอนต้องคอยแบบประคบประหงมทั้งสองคนแบบเหนือ
คนอื่น
นักแสดงคนอื่น
โอ้ยไม่เลยค่ะสองคนนี้ดูแลง่ายมากส้มตำจานหนึ่งก็อยู่กันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนกินง่ายมากอะค่ะเมื่อวานยังชม Yaya เลยบอกว่า Yaya ทำไม Yaya แสดงออกอะไรออกบ้างได้ไหมคะว่า Yaya เหนื่อยอะไรเงี้ยคือยังแซวเขาว่าเขาก็น่ารักอะคือไม่แสดงอารมณ์อะไรใดๆอะไรเงี้ยเก่งมากค่ะ
ๆกังวล
ไม่มีอะไรอย่างอื่นนะไม่มีเลยปกติดี
กังวล กังวลไหมครับว่าแบบว่ากลัวนักแสดงคนอื่นๆอาจจะเขาจะน้อยใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
น้อยใจ
ไม่ของแอนเท่าเทียมกันหมดค่ะโต๊ะก็นั่งเหมือนกันหมด อะไรอย่างเงี้ยค่ะกินก็กินเหมือนกันหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้มีการเอาอกเอาใจใครเป็นพิเศษ
อ๋อไม่หรอกค่ะไม่หรอกค่ะเพียงแต่ว่า Yaya Nadech อาจจะเข้าฉากถี่กว่าคนอื่นหน่อยแล้วเราจะเจอเราบ่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทุกคนเท่าเทียมค่ะ
เรียกว่าเอามาร่วมงานครั้งแรกก็ประทับใจเลยไหมครับพี่แอน
โอ้ประทับใจเลยค่ะจริงๆตอนแรกก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเรายังไม่เคยทำงานกับน้องแล้วก็เขาก็อยู่ในกองที่เป็นที่ผู้จัดผู้ใหญ่ที่ดูแลมาอย่างดีแล้วก็มืออาชีพมาตลอดเราเป็นผู้จัดใหม่บางทีแบบการดูแลบางอย่างเราอาจจะตกตกหล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เราพยายามเอาตัวเองเข้าไปอยู่ตรงนั้นว่าครั้งหนึ่งเวลาเราเป็นนักแสดงเนี่ยเราต้องการอะไรเราต้องการให้เขาแบบบางทีเราไม่ได้ต้องการอะไรมากขอน้ำเย็นๆสักแก้วในเวลาที่เหมาะสมแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นโอ้ของแพงอะไรมาเสิร์ฟหรอกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มากกว่าที่เรารู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าจะดูแลเขาแบบได้เจาะพอเหมาะพอเจาะในจังหวะที่ต้องการหรือเปล่ากลัวเขาเหนื่อยแต่เขาไม่กล้าร้องขอไงคะ แต่แอนปรบมือให้จริงๆค่ะเด็กสองคนนี้น่ารักรวมทั้งนักแสดงคนอื่นที่แอน cast มาด้วยในเรื่องลิขิตรักคือทุกคนมาทำงานที่มันยากแล้ว เด็กรุ่นใหม่คือเขาแบบ เขาพร้อมเปิดรับทุกสิ่งอ่ะเขาไม่มีอีโก้ไม่มีอะไรกันก็เลยทำให้เราทำงานง่าย
คาดว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ครับพี่แอนละครเรื่องนี้
อยากให้เสร็จกลางปี
อืม
อยากให้เสร็จนะ